จากที่โรงเรียนได้เข้าร่วมนะครับการพัฒนาสมาธิ ผู้เรียนด้วยบทสวดนะครับ ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนะครับ ตลอดระยะเวลาหนึ่งภาคเรียนนะครับโดยมีการจัดกิจกรรม สวดมนต์ทุกวันศุกร์นะครับ คณะผู้บริหารครูและนักเรียนนะครับก็ได้รู้จัก นะครับการสวดมนต์ ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนะครับ และจากการสัมภาษณ์คุณครูนะครับเราพบว่านักเรียนมีสมาธิ นะครับบวกกับผู้บริหารนะครับก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ นะครับว่าเด็กเนี่ยนะครับสามารถนำ การสวดมนต์เนี่ย ไปใช้ในการเรียนแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยสามารถที่มีสมาธิในการเรียน นะครับเพิ่มขึ้น
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัยวัฒน์จำนงดีประธานสภานักเรียน ผมรู้สึกประทับใจมากครับที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมสวดมนต์ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรทุกวันศุกร์ และทำให้ผมได้รู้จักการฝึกความอดทน ในตลอดเวลาที่สวด เพราะว่าการสวดมนต์นั้นใช้เวลาจึงต้องอาศัยความอดทนและมีสติในการสวดอยู่ตลอดเวลา และผมนั้นจะนำหลักอริยสัจสี่และมรรคแปดไปประยุกต์ใช้ในการ พัฒนาการและบริหารงานศูนย์คลินิกคุณธรรมของโรงเรียน โดยมีเป้าหมายเพื่อการ พัฒนาการและปรับปรุงนิสัยนักเรียนภายในโรงเรียนร่วมกับคณะครูต่อไปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนมิสิทธิ์น้อยแสง ประธานชมรมมัคทายกน้อย ผมรู้สึกยินดีมาก ที่ได้จัดการสวดมนต์ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรทุกวันศุกร์ตลอดระยะเวลาการจัดและผู้นำสวด ผมได้ศึกษาและพบว่า บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เป็นเรื่องการดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาท และนำหลักคำธรรมสอนอริยสัจสี่ไปต่อยอดในโครงงานคุณธรรมเทอม2ครับ
ครับสวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตรีนทีบุญสูงนะครับ ก็เป็นครูผู้ประสานงานนะโครงการพัฒนา สมาธิผู้เรียนด้วยบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนะครับความรู้สึกที่ หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้แล้วนะครับก็ <laughs> รู้สึกแบบลำบากมากเลยนะครับอันนี้พูดตรงๆเลยครับเพราะว่าด้วยธรรมชาติของเด็กเราเนี่ยเป็นเด็กประถมนะฮะก็ได้ใช้เวลาการสวดเนี่ย ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเนี่ยทุกวันศุกร์นะครับเป็นเวลา3เดือนนะครับรวมเป็นประมาณ15สัปดาห์ นะฮะก็ ถือว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีไหมก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์นะฮะและในส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเป็นครูผู้สอนในกลุ่มสาระ การเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมด้วยนะครับก็ สามารถนำ กิจกรรมตรงนี้มาประยุกต์นะครับใช้ในการจัดการเรียนรู้ในวิชาสังคมศึกษาในสาระการเรียนรู้ศาสนาศีลธรรมจริยธรรมนะครับในเรื่องของการจัดศาสนพิธีหรือวันสำคัญทางศาสนา ซึ่งผมเนี่ยได้มีการดีไซน์หรือออกแบบนะฮะในเรื่องของการจัดการเรียนรู้นะฮะโดยที่แบบว่านำบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเนี่ยมา merge กับ อะไรนะ กับเนื้อหาที่เรียนนะครับในรูปแบบของบทบาทสมมุตินะฮะหรือการจำลองสถานการณ์สมมุตินะฮะแล้วก็เนี่ยนะครับมันก็ถือว่ามันเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในเทอมที่2เนี่ยเราก็ จะ เข้าร่วมโครงการนี้อีกนะเพราะว่าถือว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็จะมีการขยายผลนะฮะสู่ห้องเรียนนะครับ แล้วก็ในรายวิชานั้นๆด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ผมก็ให้การสัมภาษณ์เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ